สวัสดีครับทุกคนนี่คือ MotorMind ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสทุกความแรงความหรูและเทคโนโลยีแห่งอนาคตบนท้องถนนวันนี้เราจะพาคุณไปเจอกับหนึ่งในรถกระบะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก รถที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของคำว่ากระบะไปตลอดกาล Toyota Hilux Travo รุ่นใหม่ หมดจดจาก Toyota ทันทีที่ภาพแรกของมันถูกปล่อยออกมาโลกออนไลน์แทบลุกเป็นไฟดีไซน์ใหม่ ที่ทั้งแข็งแกร่งหรูหรา และล้ำยุคเกินกว่าที่เคยเห็นในรถกระบะสายพันธุ์ Hilux กระจังหน้าใหม่ทรงหกเหลี่ยมที่ดูบึกบึนโคมไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบราวกับสายตาเหยี่ยว ที่จับจ้องเส้นทางข้างหน้าเส้นสายตัวถังที่คมชัดตลอดแนวเหมือนกล้ามเนื้อของนักล่าที่กำลังพร้อมพุ่งเข้าใส่ และที่สำคัญมันไม่ได้มาแค่สวย แต่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ สุดที่โตโยต้าใส่มาเพื่อพลิกเกมทั้งตลาด เครื่องยนต์ใหม่แบบไฮบริดที่ผสมผสานพลังจากเครื่องดีเซลเทอร์โบเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงแรงบิดมหาศาลตั้งแต่รอบต้นและความประหยัดที่เหนือชั้นกว่าเดิมอย่างไม่น่าเชื่อโตโยต้าบอกว่านี่คือ กระบะพลังอนาคต ที่ไม่ใช่แค่ขับแรงแต่ยังรักโลกไปพร้อมกัน ลองจินตนาการดูคุณกดคันเร่งเพียงเบาๆเสียงเครื่องเงียบกริบในโหมด อี วี แล้ว ทันใดนั้นมอเตอร์ และเทอร์โบดีเซลทำงานประสานกันเหมือนจังหวะหัวใจของเครื่องยนต์ยุคใหม่แรงดึงมหาศาลทำให้ Hilux Travo พุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ระบบช่วงล่างใหม่ที่พัฒนาโดยใช้พื้นฐาน จากแพลตฟอร์ม TNGA-F เดียวกับ Land Cruiser ถูกปรับแต่งให้เหมาะกับทั้งถนนเรียบและเส้นทางออฟโรดสุดโหด การทรงตัวแน่นหนึบเกินคาดเสียงลม และเสียงยางที่ถูกเก็บเงียบไว้ภายในห้องโดยสารราวกับคุณกำลังขับ เอส ยู วี ระดับหรูมากกว่ากระบะทั่วไป ภายในห้องโดยสารนี่คืออีกหนึ่งโลกที่โตโยต้าตั้งใจสร้างให้เหนือระดับไปอีกขั้นแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่หรูหราใช้วัสดุนุ่มมือสไตล์พรีเมียมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่า สิบสี่ นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อเต็มรูปแบบ ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเต็มรูปแบบ เบาะหนังแท้ดีไซน์สปอร์ตปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้า มีระบบระบายอากาศ ในตัวแสงไฟ Ambient และรอบห้องโดยสารที่สามารถปรับโทนได้มากกว่า หกสิบ เฉดสีให้คุณเลือกอารมณ์การขับขี่ในแต่ละวันได้อย่างอิสระ พวงมาลัยใหม่ทรงสปอร์ต พร้อม Paddle Shift และโหมดขับขี่หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Power หรือแม้แต่ Off-Road Mode ที่จะปรับแรงบิดให้เหมาะสมกับทุกพื้นผิวอัตโนมัติ และถ้าคุณคิดว่าเท่านี้คือสุดแล้ว โตโยต้ายังจัดเต็มด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะใหม่ล่าสุด ที่สามารถปรับแรงส่งให้ล้อหน้าและหลังแบบเรียลไทม์ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้การลุยโคลนปีนหิน หรือแม้แต่ขับขึ้นทางชันก็ง่ายดายราวกับเล่นเกม เสียงเครื่องยนต์ที่ถูกจูนใหม่ ให้มีโทนเสียงทุ้มลึกแบบสปอร์ตสร้างอารมณ์การขับขี่ที่ดุดัน แต่หรูหราทุกครั้งที่กดคันเร่ง Hilux Travo จะตอบสนองด้วยความแรงที่มั่นคง และคุมง่ายในทุกโค้ง ระบบความปลอดภัยแน่นอนว่าต้องระดับท็อปของ Toyota Safety Sense Generation ใหม่ ที่รวมทุกเทคโนโลยีไว้ในหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเบรกอัตโนมัติแบบตรวจจับวัตถุรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และกล้องรอบทิศทางความละเอียดสูงสุด Hilux Travo ยังเป็นรุ่นแรกที่มาพร้อมกับระบบ Smart Terrain Assist ที่สามารถคาดการณ์สภาพพื้นผิวข้างหน้า และปรับระบบขับเคลื่อนให้เหมาะสม โดยอัตโนมัติด้วย เอ ไอ ที่เรียนรู้จากพฤติกรรมการขับของคุณ โตโยต้าไม่ได้สร้างกระบะคันนี้เพื่อเป็นแค่เครื่องมือทำงาน แต่สร้างมันขึ้นมาเพื่อเป็นคู่ชีวิตแห่งการผจญภัย ทุกเส้นทางที่คุณฝันอยากไป Hilux Travo พร้อมพาคุณไปถึงและกลับมาอย่างมั่นใจ ลองนึกภาพคุณขับผ่านภูเขาฝ่าฝนลุยโคลนข้ามแม่น้ำแล้ว มาหยุดที่จุดชมวิวสูงสุด ของหุบเขาเสียงลมพัดเบาๆผ่านตัวรถ ที่ยังสะอาดแม้เพิ่งลุยสมรภูมิมา Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ไม่ได้แค่พาคุณไปแต่มันคือประสบการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตจริงๆ และที่หลายคนรอคอย ราคาเปิดตัวของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก อาจทำให้หลายคนประหลาดใจ เพราะแม้จะอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี และความหรูระดับพรีเมียมแต่โตโยต้าตั้งราคาให้เข้าถึงได้มากกว่าที่คิดรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะเริ่มราว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท และรุ่นท็อปไฮบริดพรีเมียมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาท โตโยต้าตั้งเป้าชัดเจนว่า Hilux Travo จะเป็นกระบะที่ขับได้ทุกวันใช้งานได้ทุกสถานการณ์และยังตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่ต้องการเทคโนโลยีความสะดวก และภาพลักษณ์ที่ทันสมัย ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ แอล อี ดี Signature ส่องแสง ในรูปแบบสามมิติที่สะกดทุกสายตาเมื่อขับผ่านในยามค่ำคืน เส้นสายข้างตัวรถเล่นกับแสงได้อย่างมีมิติล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วดีไซน์ใหม่ดูพรีเมียมแต่แข็งแรง พร้อมสำหรับทุกเส้นทาง ในเวอร์ชัน สี่ เอ็กซ์ สี่ Pro Toyota ยังเพิ่มระบบกันสะเทือนปรับไฟฟ้าที่สามารถยกหรือปรับความแข็งได้ตามสภาพถนน พร้อมกล้องมุมต่ำ ช่วยให้เห็นสิ่งกีดขวางใต้ท้องรถได้อย่างแม่นยำ และในยุคที่เทคโนโลยีเชื่อมต่อคือทุกสิ่ง Travo ยังรองรับระบบ Connected Services ที่สามารถสตาร์ทรถจากระยะไกลตรวจสอบสถานะน้ำมันสั่งเปิดแอร์หรือตรวจตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ทุกที่ในโลก แม้แต่ระบบเสียง Toyota ก็ไม่ปล่อยผ่านชุดเครื่องเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ถูกติดตั้งในรุ่นท็อป ให้เสียงที่ใสเคลียร์และหนักแน่นสมกับภาพลักษณ์ของกระบะระดับหรูเสียงเบสที่แน่น และคมทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยอารมณ์ และพลังของเสียงเพลง และยังมี Hilux Travo จี อาร์ Sport ที่ออกแบบมาเพื่อคนที่ชอบความแรงเป็นพิเศษ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันแบบสปอร์ตดุดันล้อดำขนาดใหญ่กันชนหน้า หลังดีไซน์เฉพาะ และระบบช่วงล่าง จี อาร์ ที่จูนมาเพื่อการขับขี่แบบ Performance เต็มรูปแบบ เสียงเครื่องยนต์ใน จี อาร์ Sport ถูกปรับแต่งให้ตอบสนองไวขึ้นอัตราเร่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาเพียง เจ็ด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะขนาดนี้ และยังประหยัดกว่าเดิมเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นดีเซลปกติ ภายใต้แนวคิด Reimagine Toughness Toyota กำลังบอกกับโลกว่าความแข็งแกร่ง ในยุคใหม่ ไม่ใช่แค่ความทนทานทางกายแต่คือความอัจฉริยะทางเทคโนโลยีความสะดวกสบาย และความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม Hilux Travo จึงไม่ใช่แค่ยานยนต์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการแห่งความกล้า และความคิดสร้างสรรค์ที่หลอมรวมไว้ในหนึ่งเดียว เมื่อคุณมองมันจากด้านหน้าคุณจะเห็นพลังแห่งความมั่นใจเมื่อคุณนั่งหลังพวงมาลัย คุณจะรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างคนกับเครื่องยนต์ และเมื่อคุณขับมันออกไปบนถนนคุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมโลกทั้งใบถึงพูดถึง Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ทุกเส้นสายทุกส่วนโค้งและทุกเทคโนโลยีถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณ รู้สึกถึงพลังของอนาคตในวันนี้ เสียงเครื่องยนต์คำรามเบาๆกลับมาอีกครั้ง พร้อมภาพปิดท้าย Hilux Travo วิ่งผ่านทะเลทราย พระอาทิตย์ตกดินอยู่เบื้อง หลังเสียงผู้บรรยายพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงหนักแน่น Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก พลังใหม่แห่งอนาคตแกร่งหรูล้ำเกินคาดพร้อมแล้ว ที่จะเปลี่ยนทุกการเดินทางของคุณให้กลายเป็นตำนานบทใหม่บนท้องถนน เสียงดนตรีจังหวะสุดท้ายค่อยๆเงียบลง พร้อมโลโก้ MotorMind ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ MotorMind พลังแห่งความคิด ขับเคลื่อนทุกจินตนาการของคนรักรถ